สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำฟักทองชุบแป้งทอดนะครับ พร้อมสูตรแป้งทอดกรอบแบบง่ายๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เราก็นำฟักทองเนี่ยมาปลอกเปลือกครับวันนี้เราจะใช้1ซีกเนาะ1ซีกก็เยอะนะครับ เพื่อนๆก็จะเป็นลูกฟักทองใหญ่ๆนะครับ แล้วเราก็มาผ่าเอา1ซีกของตัวฟักทองนะครับจากนั้นก็ปอกเปลือกครับปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยก็นำไปล้างให้สะอาด แล้วเพื่อนๆก็มาหั่นตามแบบนี้ได้เลยนะครับ เราก็หั่นไม่บางจนเกินไป แล้วก็ไม่หนาจนเกินไปแบบนี้ครับ เอาเม็ดออกนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ปอกเปลือกนะครับ ปอกเปลือกจากนั้นเราก็มาหั่นแบบนี้ครับเพื่อนๆ หั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปผสมแป้งกันนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ 150 กรัม แป้งข้าวเจ้าครับ 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสไปสักนิดนึงครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อนะครับ คนให้แป้งเนี่ยเข้ากันเลยนะครับ ในอัตราส่วนต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นในตู้เย็นของเราเลยนะครับ น้ำเย็นๆ เอาให้มันเย็นจัดนิดนึงนะครับเพื่อนๆ จากนั้นค่อยๆหย่อนลงไปแบบนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็คนๆๆๆนะครับ จากนั้นก็หย่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะให้แป้งเนี่ยมันมีความ ไม่ข้นจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะครับ เพื่อนๆผมก็จะปรุงแป้งให้มันแบบพอดี แล้วก็พอเกาะกันกับ ตัวฟักทองนะครับ เพื่อนๆระหว่างที่ทำเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถนำฟักทองเนี่ยมาจิ้มดูได้ ถ้าเกิดใครยังกะไม่ได้นะ ของผมก็จะกะประมาณนี้นะครับ ความเข้มข้นก็อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะได้เลยครับ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็ใส่ฟักทองลงไประดับไฟที่ผมใช้เนี่ย ก็จะใช้อยู่ที่ระดับไฟ กลางนะครับ หรืออ่อนค่อนไปกลางก็ได้ นะครับ ระดับไฟแต่ละบ้านมันก็ไม่เท่ากันเนาะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ใส่ฟักทองลงไปนะครับ ก็รอให้ตัวแป้งเนี่ยมันเซตตัว เดี๋ยวฟักทองเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้ครับ เพื่อนๆก็กลับนะครับ กลับไปกลับมาจนแป้งของเราเนี่ยเหลืองกรอบนะครับ แล้วเราก็นำขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ ถ้าเกิด ในส่วนของฟักทองเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้สูตรที่มันต้มนะครับ เพราะว่าฟักทองเนี่ยเวลาโดนความร้อนเนี่ยก็จะสุกเร็วนะครับ ถ้าขั้นตอนการทอดเนี่ยถ้าเกิดฟักทองที่ไม่ได้ต้มนะครับ ก็ใช้ระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางนี้เลยนะครับ ทอดจนแป้งของเราเหลืองนะ ความรู้สึกของฟักทองข้างในที่ได้นะครับ ก็จะมีความหนึบๆหวานมันกำลังดีเลยนะครับ สุกกำลังดีก็จะได้มีความหอมนะครับ แป้งก็กรอบดีด้วย สูตรแล้วก็วิธีแป้งที่เราทำเนี่ยทำง่ายมากๆครับ ถามว่ากรอบนานไหม ก็ไม่ถึงกับนานมากนะครับ เพื่อนๆ เราก็ทอดเสร็จเราก็ทานเลยนะครับ ก็จะกรอบบางนะครับ ไม่อมน้ำมันอร่อยมากๆครับเพื่อนๆผมก็จะทอดให้เพื่อนๆดู2เซตนะครับ สูตรนี้นะครับเราสามารถใช้กับฟักทองก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบพวกผักทอดนะครับเช่นมะเขือยาวชุบแป้งทอดนะครับที่เอาไว้ทานกับน้ำพริกกะปินะครับหรือว่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งทอดนะฮะก็เอามาทำได้เลยเรา adapt ได้ใช้สูตรแป้งนี้ได้เลยนะครับเซตที่2ผมก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรแล้วก็วิธีทำเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้เลยนะครับใครจะใช้ฟักทองหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ